สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเพลสจาก Channel PLAIN PLAY และนี่คือเกม Room 13 นะครับ หรือว่าห้องหมายเลข 13 นั่นเอง ก็ครบ 7 วันแล้วนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปใน Channel ของผมเลย ช่วงที่หายไปนี่ก็ป่วยนะครับ อาหารเป็นพิษ ช่วงที่อาหารเป็นพิษนี่ก็ต้องกินข้าวต้มนะฮะข้าวต้มก็ดันมาลวกลิ้นอีกนะ ก็เลย <laughs> ทำให้มีปัญหาเพิ่มนะครับ ก็เป็นบทเรียนว่าถ้าเรารีบนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วย เดี๋ยวจะเสียเวลาเพิ่มนะฮะ ตอนนี้อาการผมก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะ ก็อยากจะหาเกมราคาเบาๆนะครับมาไว้เล่นผ่อนคลายวอร์มเครื่องตัวเองนะฮะ ราคาเกมนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 60 บาทนะครับ ส่วนเล่นแล้วจะผ่อนคลายหรือเปล่านั้น เราไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเกมแล้วนะฮะ คือไม่มีการเกริ่นนำใดๆทั้งสิ้น แล้วเราได้ขับรถครับคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าจะต้องเข้าไปในรั้วด้านหน้านี้หรือเปล่า ใช่เลย ชัวร์ๆนะฮะ เลี้ยวเข้าไปฮะ อุ้ย โอ้ย โทษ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 แป๊บนึง <laughs> โทษครับโทษ โอ้ยโอ้ยโอ้โห มันขับยากจังเลย โอเค ให้ขับรถแค่นี้อะนะ แล้วโหลดฉากโหลดโมเดลนี่โหลดอย่างไม่ทันเลยนะครับ บอกเลยตอนนี้เราได้มาลงจากรถมาที่เป็นที่เรียบร้อย เอาละครับ เรามาสู่โมเทลนะฮะ มี Objective บอกว่าให้เราไปเช็คอินห้องนะครับ นี่ใช่ reception หรือเปล่า ใช่ไหม นี่ไง มีป้าย welcome นะครับ มีเคาน์เตอร์ มี reception ด้วย แสดงว่าเช็คอินในห้องนี้เหรอ ผมว่าชัวร์เลย แต่เดี๋ยวนะ ผมขอไปเดินดูก่อนได้ไหม ด้านนอกนี่มันมีอะไรบ้าง คือเกมเงียบมากคุณผู้ชม <laughs> คือมันไม่มีแบบซาวทงซาวแท็กหน่อยเหรอ ฮะ เสียงประกอบอะห้องเข้าได้ไหมครับ เข้าไม่ได้เว้ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย ไม่มีใครเลยเหรอ มีห้องน้ำเปิดอยู่ น่าจะมีคนอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ไม่ทราบครับ แต่ว่าตอนนี้คือบรรยากาศมัน ผมได้ยินแค่เสียงเท้าตัวเองเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแค่เล่นก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วนะครับ ตรงนี้ดูเหมือนจะมีรถเขาเรียกว่ารถโรงพยาบาลหรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ambulance หรือเปล่าวะ ห้องนี้เขาได้ เฮ้ย ห้องนี้เปิดอยู่อ่ะคุณผู้ชม แต่ห้องนี้ห้องที่ 5 นะครับ ไม่มีคน แต่ด้านในนี่ดูเหมือนจะมีช็อกโกแลตไซรัปนะครับ เต็มผนังไปหมดเลย เข้ามาทำอะไรในนี้วะเนี่ย โอ้โห ผมว่าห้องนี้ต้องเป็นห้องที่แบบกำลังฝึกสอนบาริสต้าแน่เลย คือแบบมีช็อกโกแลตไซรัปเต็มไปหมดเลย คุณดูดิ คือน่าสงสารนะ น่าสงสารพวกแบบพนักงานโรงแรมเลยที่ต้องมาทำความสะอาดอะไรเงี้ย หรือว่ามันเป็นห้องอบรมหรือเปล่าวะ โอเค มาดูทางนี้ฮะ มี โอ้โห ขยะเต็มไปหมดเลย เข้าได้ไหมเนี่ย มันเข้าไม่ได้สักห้องเลยคุณผู้ชม ทำไมถังน้ำแข็งมันมาวางข้างนอกงี้วะ มีขายน้ำแข็งเป็นแพ็คนะครับ ต่างประเทศเขาทำกันอย่างนี้เหรอ ซื้ออะไรกินได้ไหม coffee ไม่ได้เว้ย เป็นไม่ใช่ coffee ธรรมดาครับ เป็น coffee แบบพรีเมียม เข้าได้ไหมตรงนี้ไม่ได้ด้านหลังมีอะไรไหมเนี่ย ด้านหลังมี ถ้ามันไปได้มันก็คงแบบอันนี้แหละนะฮะมันก็คงเกินราคาเกม60 บาทนะครับ มีรถจอดอยู่ตรงนี้3คัน แล้วก็มีตรงนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นรถ ผมว่าน่าจะเป็นรถของอันนี้หรือเปล่าของโรงพยาบาลไม่แน่ใจฮะแต่สีนี่เหมือนรถโรงพยาบาลเลย ตอนนี้เรายังไม่เจอมนุษย์สักคนเลยนะครับ น่าจะต้องไปเช็คอินแล้วนะครับตอนนี้ มาฮะ reception นะครับ front desk อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะอันนี้เหรอ ห้องหมายเลข13นะครับหยิบมา เดี๋ยวหยิบ ออกกดตัว E <laughs> ก็นึกว่าทำยังไงแล้วยังไง มีขนมให้หยิบ ไม่มี อ๋อต้องไปห้องนะครับโอเคต้องอ่านไอ้ objective ด้วยดีมากเลย เมื่อกี้ห้องด้านล่างมันน่าจะไปสุดที่ห้องหมายเลข8หรือเปล่าแสดงว่า13น่าจะอยู่ด้านบนครับคุณผู้ชม มาเลย มาดูกัน ห้องนี้9 10 11เฮ้ย โอ้โหผมว่าไปตรงนี้ไม่ได้วะ ไม่ได้จริงเว้ยแล้วโอ้โหมันลำบากจริงๆเลยว่าต้องลงบันไดไปขึ้นฝั่งหนูนะดิ บอกเลยครับว่าเป็นเรื่องยากลำบากมากสำหรับการเดินผ่านสิ่งกีดขวางในเกมนะครับ <laughs> แล้วตอนนี้อุ้ยเดินผ่านห้องนี้แล้วกลัวนะกลัวคนจะเอาช็อกโกแลตไซรัปแล้วมาป้ายเรา โอเค ห้องนี้15 14นะฮะ มีทีวีเปิดทิ้งไว้มันไม่มีคนอยู่เลยเหรอ คนเขาหายไปไหนนี่13โอ้โหแล้วหมายเลขห้องแบบ แหม บอกเลยว่า ห้องนี้นะฮะโอเคกด E เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วปิดประตูเลยด่วนๆนะครับเป็นห้องที่พี่แจ็คนะครับบอกไว้ว่า <laughs> อย่าเข้าพักอันนี้คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย เป็นคืออะไรอะ เรานั่งได้ด้วยนะครับเนี่ย แป๊บนึงนะ ในนี้มีอะไรน่าสงสัยแล้วอุ้ย อันนี้กระจกว่ะแต่เราไม่มีเงาคุณผู้ชมผมว่าเริ่มลางไม่ดีแล้วตอนเนี้ย มันโอ้ยไม่มีความแบบอนามัยเลยทำอะไรอ๋อต้องไปนอนโอเคแต่ตรงนี้คืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ ลักษณะเหมือนเป็นช่องแอร์เหรอหรือช่องฮีเตอร์ไม่ทราบครับ เรา ปิดม่านได้ไหม คือเราต้องนอนโดยที่เปิดม่านทิ้งไว้อย่างนี้อ่ะนะ มันไม่ถูกวิสัยเลยไม่ถูกวิสัยทัศน์เลยโอเคนอน เฮ้ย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 แล้วเราก็ตื่นกลางดึกครับคุณผู้ชม แล้วเรามาตื่นข้างเตียงด้วยแสดงว่าเมื่อกี้เราไม่ได้นอนบนเตียงครับ อะไรอะ แล้วมันเคาะอะไรมัน เคาะแบบ เคาะยังไงให้มันแบบประตูสั่นขนาดนี้ เฮ้ยมีตาแมวคุณผู้ชมดูได้ปะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห แสดงว่ามันจะมาแสดงว่าตรงนี้ออกถูกต้องใช่ไหม Escape บอกเลย แล้วผมไปโผล่ไหนเนี่ยฮะ <laughs> เดี๋ยว ผมอ๋อตรงนี้มีประตูเฉย เอ้าแล้วตรงนี้มีห้องเฉย What เดี๋ยว Escape ไปไหน แล้วอยู่ดีๆ เกมนี้ก็มีซาวแท็กขึ้นมาครับคุณผู้ชม เป็นซาวแท็กที่ค่อนข้างเล้าหรืออยู่เหมือนกัน คือมันจะตามเรามาไหมเนี่ย เหมือนมันพยายามจะเข้ามาในห้องฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ามาได้หรือเปล่า ห้องนี้ดูเหมือนว่าช็อกโกแลตไซรัปจะเยอะเหมือนกันครับ อุ๊ย ไม่น่าใช่ช็อกโกแลตนะครับ น่าจะเป็นสีน่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะฮะ สีแดงๆ ออกทางนี้เหรอ ใช่ปะ ออกทางนี้ เอ้ย ออกทางนี้อะดิโธ่เอ้ย นี่มันด้านหลังโรงแรมไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ ถ้าออกตรงนี้โอ้ย โดนปาด โดนปาดเอาแล้วผมมาโผล่ไหนเนี่ย อ้าว เอาผมยังไม่ตายอีกเหรอ หรือว่านรกสวรรค์หน้าตาเป็นอย่างนี้หรือเปล่า มีหมูนะฮะ ไม่ทราบอะโอเค ตอนนี้ <laughs> อยู่ไหน <laughs> อยู่ดีๆอยู่ดีๆเกมก็มีเพลงนะครับ มีเพลงประกอบ โอเค ดีมาก มาครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามาโผล่อยู่ตรงไหน ดูเหมือนว่าเราจะโดนจับตัวมานะครับ โดนเอามีดจ้วงแล้วก็ เราก็ไม่ตายนะครับ แถวนี้มีเขาเรียกว่ามีน้ำแดงนะครับหกเต็มไปหมดเลย ไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรเหมือนกัน ทางซ้ายนี่มี ทางไปได้แล้วก็ตรงนี้มีประตูแป๊บนึงผมไปดูทางซ้ายก่อน ซ้ายนี่ไปไหนวะ ไปไหนครับ ดูเหมือนว่าจะตันหรือเปล่า ตันไหม ตัน อีซีตันกินที่ โอเค กลับไปครับ ตอนนี้น่าจะต้องผ่านไปตรงนี้หรือเปล่า ชัวร์เลย โอ้โห ทางมันตรงเหลือเกิน ผมบอกเลย ผีหมู นะฮะ ผีหมูแน่นอนหรือเปล่า มีไหม หรือจะมีใครมาวิ่งไล่เรา ไม่มีนะ เฮ้ย ทางแยกเหรอ ใช่ปะ แยกจริง ซ้ายขวาวะ ผมไปทางขวาดีกว่าขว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 า ขวามา เฮ้ยทำไมมันทางมันยาวแบบนี้ ทางลักษณะทางเหมือนจะมีการวิ่งไล่กันเกิดขึ้นเว้ย ใช่หรือเปล่า เราสามารถพีคได้ไหม ไม่ได้เว้ย มีไหม มีใครไหมครับ ตรงนี้มีประตูแล้วก็มีไฟว่ะ หรือว่าต้องเข้าตรงนี้ หรือเปล่าวะ ใช่ไหมครับ เอ้า cutscene เฉย อุ้ย เดี๋ยว มีเสียงเดินคุณผู้ชม ผมมาอยู่ไหนเนี่ย แล้วมันมีเสียงเดิน เอ้า อ๋อ ต้อง escape นะครับ ต้องหนี แต่ต้องหนีไปทางไหนดิ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เสียงเดินนะครับ มีเสียงคนเดินฉุบฉับเลย เฮ้ย มันเข้ามาได้ไหมเนี่ย เหมือนว่ามันจะอยู่ด้านนอกคุณผู้ชม เฮ้ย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 ดูเหมือนจะใกล้ขึ้นนะเราอะ เราเข้ามาได้ไหมอะ เฮ้ย เห็นแขน เมื่อกี้เห็นแขน แขนอะไรไม่รู้ แต่ไม่แขนเป็นฟอร์แล้วกัน ไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว ไอ้หนู มันผมสงสัยว่ามันตามเข้ามาในช่องแอร์ได้ไหม ถ้ามันตามเข้ามาไม่ได้แสดงว่าผมสามารถหลบมันในช่องแอร์ได้หรือเปล่าวะ โอเค มันน่าจะอยู่ทางขวา เราต้อง escape วะ escape ยังไงวะ อันนี้คือ เดี๋ยวนะ คืออะไรอะ กดไม่ได้ด้วย หรือว่านี่คือทางออกวะ ไม่ทราบนะแต่ว่ามันเดินอยู่ด้านนอกคุณผู้ชม ผมดูก่อนว่าผมควรทำอะไรยังไง ตอนนี้ผมควรหลบ ไอ้มันเดินมาปะ ผมอยากรู้ว่าถ้ามันเห็นผมในท่อแอร์อะ เนี่ยเฮ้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 ยโอ้ย ไม่เห็นเราเหรอ ไม่เห็นหรือตามไม่ได้ นายตัวใหญ่อะดิ ใช่ไหม นายตัวคับแก้ว ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ทำยังไงออกยังไง เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือเห็นเหรอ แป๊บแป๊บใจเย็นเพื่อน หลบก่อน อย่าพึ่ง เอา ไปไหนแล้ว เพื่อน แล้ว ต้อง escape ครับ ผมรู้ แต่ว่า มัน escape ไปทางไหนวะ หรือว่าอันนี้คือทางออก หรือต้องเปิด อันนี้ออกไปหรือเปล่า อ๋อ มันต้องกดตัว E วะดูผมก็ไปคลิกเมาส์ดู แสดงว่าต้อง เปิดสวิตช์นะฮะให้อันนี้ขึ้น ต้องเปิดกล่องไฟ หรือว่าต้องขี่รถออกไปวะ แป๊บหนึ่งนะ มันเดินมาอีกแล้ววะแป๊บหนึ่ง <laughs> เกม ก็ได้แหละฮะคุณผู้ชม เกมราคา 60 บาท คุณจะเอาอะไรกับเกมครับ มา เราต้องจริงจังกับมันครับคุณผู้ชม มาเลย ถ้าเราใส่ความจริงจังลงไป ทุกอย่าง ก็จะออกมา ทำให้เราอินกับมันได้ ดูเหมือนว่าจะต้องไปหา โอ๊ย อย่าพึ่ง ตอนนี้หลบก่อน อย่าพึ่งเพื่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งมา อย่าพึ่งมา โอ้ย ไปไหนแล้วอะ มันอยู่ทางขวาคุณผู้ชม อย่าเฝ้านะ ถ้าเฝ้าฉันไปไม่ได้นะ นายอะ ผมต้องออกไปจากห้องนี้ก่อนวะ ดูเหมือนว่าผมต้องหากุญแจมาเปิดไอ้กล่องพวกนี้แล้วก็เปิดรั้วออกไป มันอยู่ซ้ายวะ เฮ้ย มันอยู่ขวาวะ เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ <laughs> ผมว่ามันอยู่ขวา ออกซ้ายก่อน อยู่ขวา ชัวร์ ชัวร์เลย ออกซ้ายมา โอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนมันอยู่แถวนี้ว่ะ มันมาไหมเนี่ย ในนี้มีไหม ในนี้มีอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเห็นว่ะ มันเห็นไหมวะ โอ้ยโอ้ยนาย นาย นายจะเห็นไหมอะ ในนี้มีอะไรปะวะ มันเห็นผมไหมเนี่ย เอ้ย มันเห็นว่ะ แป๊บนึง เพื่อน เราขอหลบนายได้ไหมล่ะ ได้อยู่ <laughs> ถูกใจสิ่งนี้มันกลับไปแล้วคุณผู้ชม ห้องนี้มันมีอะไรมาวะ ห้องนี้มันอะไรวะ มีอะไรไหม ไม่มีเว้ย โอเคไปดูห้องอื่น ห้องนี้ปิดประตูได้ไหม อยู่ไหนวะ มันเสียงมันอยู่ซ้ายว่ะ ผมว่าผมโดนทุบหน้าแน่เลย ไปนู่นแล้วอ่ะ มันเลี้ยวขวาแสดงว่ามีทางโอเค ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มีช่อแอร์หลบได้ตรงนี้มี เฮ้ย มีกุญแจเดี๋ยวผมหลบก่อนกุญแจอะไรวะ car key car key คือ key car นะครับ กุญแจรถ โอเค มันจะเห็นเราไหม อันนี้คือหลบได้ไหม มันเข้ามาไหม <laughs> คำถามเต็มไปหมดเลยนะครับ มันจะเข้ามาดูไหมมันอยู่ขวาครับคุณผู้ชมมันอยู่ขวาคำถามคือมันจะเช็คห้องนี้ไหม เช็คไปเพื่อน เช็คหรือเปล่าไม่เช็คอะดิเสียงไปแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ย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 อย่า เหมือนว่าเสียงมันใกล้มากเลยอะเหมือนมันวิ่งติดบั๊กอยู่แถวนี้ <laughs> พอลิ้นอาการดีขึ้นแล้วพูดใหญ่เลยมันอยู่ขวาคุณผู้ชมบอกเลยมันอยู่ขวา อุ้ย มันอยู่ไหนวะไม่รู้ มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น มันวิ่งวนอยู่แถวนี้ป่ะแสดงว่ามีของแถวนี้หรือเปล่าวะ มันโอเคผมเข้าไปดูห้องซ้ายดิ มีอะไรไหม มีอะไรไหมครับอุ้ยมีโต๊ะหรือว่ามี อะไรวะฟิวโอเคตรงนี้หลบได้แป๊บนึง มันจะวนกลับมาไหมเนี่ย วนกลับมาไหมเพื่อน อ๋อแสดงว่ามันวนเฝ้าของหรือเปล่า ผมจะเอาฟิวไปทำอะไรวะเนี่ย หรือว่าไอ้กล่องไฟนั้นจะมีให้ใส่ฟิวเหรอ แสดงว่า ต้องหากุญแจเพื่อที่จะเปิดกล่องไฟนะครับแล้วก็ ในกล่องไฟมันน่าจะมีกลไกให้เราใส่ฟิวอันนี้ผมบอกเลยชัวร์ ชัวร์จริงนะเฮ้ยเฮ้ย เดินมาเหมือนรู้เหมือนเห็น เฮ้ยอันแน่ อันแน่ไอหมอนี่ ไปเลย ออกไปเลย ออกไปเลยออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว ออกไปแล้วยังวะ ไม่ใช่ว่าวิ่งอยู่แถวนี้นะ ฮาเลยนะ ออกมานี่โดนแอะแอะ ยังวะ ผมวนมานี่ ถ้ามันเดินมา pattern เฮ้ยห้องนี้มีที่หลบว่ะเฮ้ยโต๊ะต้องมีของหรือเปล่าเพื่อนมีจริง หยิบมาครับเป็น pick lock lockpick เฮ้ย มันวนมาป่ะ วนมาคุณผู้ชม เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไม่รู้ผมวนไปที่เดิม อ๋อตรงนี้โอเคมันน่าจะกลับมาผมหลบก่อนผมหาจังหวะมาแงะก่อนนะฮะตอนนี้ผมหลบ ให้มันไปไกลๆ ไปไกลๆเลยเพื่อน ไปแล้วเสียงไปแล้ว น่าจะต้องเปิด อ๋อนี่ไงใส่ฟิว แล้วก็กดเปิดเรียบร้อยแล้วยังไงเราขึ้นรถ อ้าว ตัดมาแบบนี้เลย รอดหรือเปล่ามี plot twist ไหม ไม่มีไหมผมก็นึกว่าแบบมันจะเกาะมาด้านหลัง และจบ แบบนี้เลยเหรอ <laughs> ผ่อนคลายจริงอันนี้ผมชอบมาก คือเข้าไปก็แบบกดดันแล้วอะคือเพลงประกอบนะฮะในฉากแรกนี่ไม่มีนะ แต่ว่าฉากหลังมานี่มีนะ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับ Room 13 นะ หรือว่าห้องหมายเลข 13 นั่นเอง <laughs> ก็ถือว่าเป็นเกมเบาๆนะ เอาไว้ผ่อนคลายนะฮะ ไว้อุ่นเครื่องก่อนที่ <laughs> ผมจะกลับมาอัดคลิปลงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you.